สวัสดีครับ ผมนายพงศธร ปูนขัน จากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา วันนี้ผมมาจะพูดเรื่องเครื่องวัดค่าความยืดของสายไฟฟ้านะครับ โดยขอเล่าก่อนว่า เครื่องนี้มีที่มาจากที่การไฟฟ้านครหลวงมีบริการทดสอบพวกเครื่องมือและสายไฟฟ้าต่างๆ โดยหนึ่งในหัวข้อการทดสอบก็คือการทดสอบพวก stress strain ซึ่งเป็นการทดสอบในหัวข้อหาค่าแรงดึงสูงสุดของสายและค่าความยืดของสายในแต่ละช่วงแรงดึง โดยในการทดสอบจะใช้กับเครื่องดึงแนวนอนของการไฟฟ้านครหลวง และจะมีการติดตั้งชุดอ่านค่าความยืดของสายไฟฟ้าสำหรับอ่านค่าความยืดของสายไฟฟ้า เมื่อแรงถูกดึงออกไปในระดับหนึ่ง โดยอุปกรณ์จะทำมาจากกระดาษที่พันไว้ณจุดที่ต้องการวัด ระหว่างขนานตั้งฉากกับไม้บรรทัดเพื่อดูว่าสายไฟฟ้ายืดออกไปแล้วกี่มิลลิเมตร โดยปกติสายไฟฟ้าที่จะนำมาทดสอบ จะมีความยาวอยู่ที่ 14.2 เมตร และการอ่านค่าความยืดของสายไฟฟ้าจะติดตั้งในช่วงต้นสายและปลายสาย โดยมีระยะห่างระหว่างกันที่ 12.5 เมตรนะครับ โดยวิธีการอ่านค่าทดสอบแบบนี้จะมีปัญหาคือ ตอนที่อ่านทดสอบจะต้องคอยก้มอ่านค่าสายไฟฟ้า เมื่อสายกำลังถูกดึงอยู่ทำให้อาจเกิดอันตรายและอ่านค่าทดสอบที่ผิดพลาดได้ จึงได้นำเซ็นเซอร์ประเภท Time of Flight ในการอ่านค่า และใช้ตัวประมวลผลด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Uno R3 นะครับ อาจจะมีการใช้โปรแกรม PLX DLQ ในการช่วยบันทึกผลจาก Arduino ลงใน Microsoft Excel ได้ โดยตัวเครื่องจะประกอบด้วย 4 ส่วนได้แก่ กล่องเซ็นเซอร์วัดระยะด้านต้นสาย กล่องเซ็นเซอร์วัดระยะด้านปลายสาย กล่องควบคุม และแผ่นสะท้อนสัญญาณนะครับ โดยด้านขวาจะเป็นตัวอย่างสาธิตการติดตั้งอุปกรณ์ โดยส่วนการทำงานนะครับ เซ็นเซอร์จะวัดค่าระยะห่างระหว่างตัวเซ็นเซอร์กับแผ่นสะท้อนสัญญาณ เมื่อวัดค่าได้เท่าไหร่จะถูกส่งกลับมาที่ตัวกล่องควบคุมนะครับ โดยค่าที่ได้ก็จะสามารถกดบันทึกเข้าในโปรแกรม Microsoft Excel ได้นะครับ โดยผ่านโปรแกรม PLX DLQ ก็ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับ